ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับ TF ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสภะอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับผม วันนี้ก็เป็นเสาร์วันเสาร์ที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมง เช้านะครับ ก็ได้ปฏิบัติภารกิจประจำคอกคือเก่านะครับเนี่ย เอาห้ำแกผสมกับเปลือกมะลางนะครับมาให้งัวนะครับทุกเช้านะครับทุกเช้า ทุกเช้าทุกเย็นคอกนี้จะกินได้กินทุกเช้าทุกเย็นนะครับ ไทยแน่ลาวแน่นะครับ บอกไทยแน่บอกลาวแน่เนาะนี่ตัวนี้ก็จะได้กินนะครับได้กินนะครับเอาครับเมื่อวานนี่ลงร้อยนะครับอ่า โรยปูนขาว ทั่วคอกนะครับเมื่อวานนี่ ทำความสะอาด โดยการโรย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 ปูนโรยปูนขาวทั่วคอกนะครับเมื่อวาน ที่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 เฮ็ดนะครับ คอกไงก็โรยนะครับโรยโรยเบิดนะครับแล้วโรยถึงคอกหน่อยคอกไงนะครับคอกฟังคุณนี่นะครับ แม่ให้นมตัวนี้อ่า เสียให้บ่ได้ให้เปลือกมะล่างนะครับอ่ามันมีผลต่อน้ำนมของลูกมันอยู่นะครับคือ ขันกินของมักแล้วลูกสิถ่ายเหลวนะครับก็เลยบ่ทันให้กินนะครับก็เป็นในส่วนของห้ำแก่ผสมห้ำอ่อนแล้วก็ ผสม ผสมใส่น้ำนะครับ หัวอาหารตอนนี้ก็คือบ่ทันได้ให้นะครับ บ่แม่นบ่ทันได้ให้ให้มื้อละกิโล ให้เป็นยามเช้าโอ้ยให้เป็นยามแลงนะครับผสมตอนยามแลงยามเช้าก็สิมีแต่อ่า ห้ำแก่กับห้ำอ่อนแล้วก็ผสมน้ำส่งเป็นผสมน้ำจงเลงเลยนะครับให้งัวแบบเลียกินได้เลยนะครับแม่ให้นมลูกนี่เนาะลูกนะครับ อีก สามสี่ มื้อก็พอเดือนนะครับนี่ลูก อ่าบ่ทันได้กินเปลือกมันลังน้ำมูนะครับมากินนะครับเพราะว่ามันส่งผลต่ออ่า ระบบขับถ่ายของลูกมันนะครับ กินแล้วลูกมันสิ ถ่ายเหลวนะครับเพราะว่ามันเป็นของหมักของดองนะครับก็เลย อ่างดไปก่อนจากสองเดือนสามเดือนค่อยสิให้กินนะครับ อันนี้ก็ ที่เขามาข้างในบ่มีอย่างนี้ครับมาไล่ไก่ครับมาไล่ไก่ ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเช้านี้ก็เฮ็ดโปรแกรมไปแล้วนะครับโปรแกรม ถ่ายพยาธิ ด้วยอะเบนเทลชนิดกอกนะครับกอกไว้แล้วนะครับนี่ ตัวนี้กอกไว้แล้วนี่สิบกว่าซีซีหน่อยๆเติมไปอีกอ่าตัวนี้ก็กอกไปแล้วสิบกว่าซีซีสิบห้าซีซีสิบหกซีซีหมดแล้วครับเกือบฮอดยี่สิบนะ อีนี้เหียนอีนี้ไล่กอกไปเมื่อเช้าแล้วครับแล้วก็กับบักออแอะบักออแอะก็กอกแล้วนะครับเหลือแม่มันนะครับเหลือลาดหลัง อันนี้ เดี๋ยวผมจะ ออกไปข้างนอกละสิไปเบิ้งบักออแอะละคือผมขอมาข้างในนี่ผมขอมาไล่ไก่นะครับว่ามันอย่างนี้ ขออนุญาตนะครับเปิดปิดคอกให้ถึงว่า ตัวไรได้ก็ได้ตัวไรบ่ได้ก็บ่ได้นะครับ ปกติธรรมดา สิพาไปเบิ่งยา บ่ได้โฆษณาให้เลยครับสิพาไปเบิ่งยาเราใส่อยู่ในคอกผมเคยลงไว้แล้วก็นั่นแหละ นี่คอก แม่พันธุ์นะครับคอกแม่พันธุ์กับคอกล้อคอดแยกกันนะ แม่อีเหียนกับสิลาดหลังนะครับเดี๋ยวให้มันนอนในมือเว้นนะครับเดี๋ยวจะเอาไปลาดหลัง บรรยากาศยามเช้าประมาณนี้ ก็สิ วุ่นๆในจักหน่อย เดี๋ยวอุปกรณ์ครับ ยามเช้าชุลมุนยาย วันนี้วันหยุดก็ได้เฮ็ดซาแหน่จักหน่อยนะครับแต่ว่า ปกติคันเป็นมือวันธรรมดาเนี่ยผมต้องฟ้าวนะครับตื่นหนึ่งจะตีหาเครื่องนะครับ เตรียมห้ำเตรียมนี่นะอันนี้คือบักอ้อแอะบักอ้อแอะนี่ผม หายไปแล้วนะครับเมื่อเช้าจับสองคนนะครับสี่เดือนแล้ว ผมก็ทายพยาธิกอกนะครับอบินเทลกอกมามามากินอีกวะเนี่ย ฮะ สงสัยสิอิ่มแล้วนะครับ กินแล้ว ยานี่ไปเกี่ยวมาให้กินเสาแรงนะครับ ขันบ่กินกันนอน อันนี้เปลือกมันล่างเปิดอ่า เปิดให้มันกินเมื่อกี้นะครับ เออกินกินกินพาไปเบิ่งยานะครับยา ยาใส่อยู่ในคอกนะครับ เฮ็ดเองนะครับเฮ็ดเอง ขันตัวใหญ่กับจับล็อกนะครับนี่ครับอะเบนเทล ก็ตามสลากขางกล่องเลยครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมซื้อมาเท่าใดนะครับผมซื้อมาน่าจะโหลหนึ่ง หมายถึงว่าบ่แม่นโหลหนึ่งเด้อันนี้อันนี้โหลหนึ่งเหลือเหลือซ้ำนี้ครับเหลือซ้ำนี้อันนี้กับผมน่าจะซื้อมาเกือบโหลหนึ่งคือกันเหลือซ้ำนี้ครับอันนี้เอ็มม็อกซี่โพออนนะครับอ่าลาดหลังอันนี้เอาไว้ทาลาดโตแม่อีเหียนนะครับนี่แม่นมลูกมัน เป็นอย่างคือไว้ทาลาดมันเหลือขวดเดียวครับมันเหลือขวดเดียวก็เลยจงไว้ทาลาดปกติก็สิใส่ลาดหลังครับง้อน้อยสิใส่เป็นกอกง้อใหญ่สิใส่เป็นลาดหลังนะครับอยู่นี่ เดี๋ยวสั่งมาไว้อีกอยู่นะครับ ยาของเขานะครับ ภารกิจตอนเช้านะครับ ไป ไกล เออโอ้ย งงว่ามันคือมามักส้นดากกันแต่เฮ้ยส้นนี่ยังเอาเนี่ยฮะซับกอกเนี่ย ขออภัยในความบ่สุภาพนะครับ นี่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  <laughs> มาเลิกเกินกลางตียามเสานี่นี่นี่อ่ะนี่ เนี่ย ต้องได้กินในในมือคนติ โอ้ จากบักอ้อแอะสิเปลี่ยนซื้อให้เป็นบักจืดนะครับ ว่าอย่างนะครับคือมันอิ่มแล้ว เอาง่ายๆคือมันอิ่มแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นภารกิจยามเช้าเนาะ กินห้ำอีกวะ ฮะ อิ่มอิ่มอิ่มแท้อิ่มเดี๋ยวอนุญาตคนยาเบิ่งก่อนนะครับ อ่าง
เอามึงมูเนี่ยมึงซื้อไม่แต่มาเพี้ยน
ใส่ อันนี้โกบเอาได้ไอ้จอย
เอาเจ้
เออ เอียง
น้ำยา
โอ้โอ้โอ้
ว่าถ้าไม่ได้ใส่ก็จะเอาไปใส่นะ
โอ้ยบ่ได้ใส่ดอกบ่มีหม่องใส่แล้ว อันนี้โกบเอาเพราะว่ามันรับน้ำหนักหลาย อ่านี่นะครับ สางก็บ่ได้ใส่ทั้งดินดอก เอาใส่รถ เอา นี่นะครับ เสนหมกกุกกุยจักน้อยเนาะโอ้ยเจ้าอ้อแอะเอ้ย สังเกตเบื้องแล้วกิน กินหญ้าหวายเนาะครับกินหญ้าหวาย แล้วจะได้เลือกหญ้าเกี่ยวมาให้แล้วครับ จะได้เลือกเกี่ยวแต่หญ้าหวายละเพราะว่าหญ้าหวายทรงแสบ หญ้าหมูอื่นหญ้า กินนี่รู้สิกินบ่เป็นนะครับกินบ่เป็นหัวอาหารก็กินบ่เป็นเบิ่งหัวอาหารผมนี่ ซื้อมาให้แบบ ตัวเดียวล้วนๆเลยนะครับ นี่ ซี พี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์รุ่นบักเปิดปากถุงให้กินเลยครับอันนี้ห้ำออนครับนี่อันนี้ห้ำออน รุ่นบักเปิดปากถุงไว้ให้กินเลยครับย่ำมาเช้าเปิดออกมาจากคอกน้ำมูนี่มาเลย ต้องอยากอยากกินเท่าใดมันกินเลยจังซี่นะครับ แต่ก็บ่กินหลายมาเลยนะครับดมซีซีซอดซอดกินที่หาคำกับเช้ากินนะครับ แล้วก็ตอนเช้านะครับนี่ มักก็คือมักหญ้านะครับผมจะได้ไปหาเกี่ยวหญ้า นาหวายนะครับเล็มหญ้าหวาย หญ้าหวายมีอยู่สมองนะครับเป็นหญ้าพื้นเมืองนะครับงัวมักกินโปรตีนสูงนะครับ โปรตีนสูง คันแม่นปลูกได้คือจังหญ้าแพงโกลาเนี่ยโอ้คือสิดีครับ ปลูกหญ้าหวายเลี้ยงงัว หญ้าหวายขอก็เอิ้นหญ้าหวายอิหยังมุ้นะครับผมก็บ่แน่ใจแต่แถวบ้านเอิ้นหญ้าหวายนะครับ นี่นะครับ ภารกิจ เมื่อวานก็โรยปูนขาวอ๋อนี่ใส่ละเห็นบ่วะ เออใส่ว่ากระสอบปูนขาวไหม เดี๋ยวผมหากระสอบปูนขาวให้เบิ่งก่อนนี่ กระสอบปูนขาวขออนุญาตนะครับ โอ้ยมันบ่แม่นปูนขาวตัวนี้มันแป้งตัวนี้จังไดเนี่ยควรคิด แป้งอเนกประสงค์คุณภาพสูงแป้งสาลี เอฟ เอ็น ยี่สิบสองโอ้บ่แม่นนะครับอัน อัน อันอันนี้กระสอบเป่ามันซื่อๆเด้อครับเพิ่นเอากระสอบเก่ามาเป่ามาใส่ซื่อๆเด้อบ่แม่นกระสอบแป้งสาลีเด้อครับ คือแป้งสาลีคือสิซื้อบ่ได้ดอกครับกระสอบนี่นี่ยี่สิบห้ากิโล นี่ ร้อยแปดสิบบาทนะ มันเป็นซื้อได้เนี่ยผม เป็นพ่อค้าคนกลางเลยแหละครับนี่ นี่สิซื้อมาขายเลยกับแป้งสาลีเนี่ยบ่แม่นนะครับแป้ง
ว่าเนี่ยซุปน้ำมันก็
อันนี้เป็นแป้งอ่า
ว่าเดี๋ยวเฮ็ดคือหมกมันนั่นนั่น ไม่ได้กับเบียร์
นี่อย่างก็เขาเอิ้น ไอ้ เอากินกินเลยเออคนขึ้นมาให้กินแล้วนะครับเอา หมูที่เหลือเดี๋ยวผมเอาไปให้ตัวอื่นกินนะครับ คนขึ้นมาให้มันกินนะครับเดี๋ยวจะเปิดหนาคอกไว้ให้พร้อมนะครับ เห็ดจังซี่สู้เศร้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวโตนมันนะครับเขาก็ เดี๋ยวโตนมันเปิดนะครับเปิดไว้ นี่นะครับ คือผมต้องมา สำรวจคอกทุกเช้านะครับ เนี่ยไก่มันสิมาวนเนาะครับมันหูว่าข้างในมีแนวกินแต่ว่าเขาก็จะมีตอนเวลาเปิดให้มันอยู่นะครับคือว่ากินเรียบร้อยแล้วให้มันเข้าไปจัดการทำความสะอาดคอกให้นะครับคือเขาต้องเปิดให้ไก่เข้าไปเพื่อว่าให้มันหมักหมมนะครับทำความสะอาดเศษอาหารที่ตกจังซี่นะครับ ไก่กะ ไก่กะนี่นะครับประมาณนี้นี่ปกติผมจะเอามาไว้นี่นะครับห้างเนี่ย แต่ว่าน้ำ ฝนตกผมไปอีกก่อน อ่าห้างมูนี่ร้อยหนึ่งนะครับร้อยหนึ่งอยู่เมืองพ้นครับร้อยหนึ่ง อยู่ร้าน อ่าปลายางรถนะครับบ้านตำแย่นะครับบอกพิกัดเลยผู้ใดอยากได้ร้อยหนึ่งนะครับ ร้อยหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นร้อยยี่สิบแล้ว บ่มันขึ้นหรอกครับมันมีสองไส้มันมีไส้ร้อยหนึ่งกับร้อยยี่สิบอ่า บรรยากาศที่เขา ผู้ใดอยากปรึกษายังสอบถามได้นะครับเออจังใดจังสั้นจังซี่จังซี่จังสั้นสอบถามได้นะครับสำหรับเขาที่เคยเห็นมาแล้วหรือพอมีความรู้พอเสียคำแนะนำได้นะครับ ขณะไหนที่เขาบ่รู้เขาก็สิว่าบ่รู้นะครับ ไหนที่เขาพอแนะนำได้เขาก็สิแนะนำนี่นะครับอ่าข้างในนะครับนี่ห้อยปูนขาวนะครับอ่าเขาห้อยปูนขาวไว้นะครับ คือตอนนี้ก็คือที่ห้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หนึ่งกระสอบใหญ่ซื้อมาร้อยแปดสิบบาทมียี่สิบห้ากิโล แล้วก็มันจะมีรุ่นห้าสิบกิโลอยู่แต่ว่าน่าจะสองร้อยกว่าบาทเบิ่งความคุ้มค่าครับเดี๋ยวจะไปหารเฉลี่ยกันแล้วเขาสิเอามา โรยทุกอาทิตย์สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง คอกใหญ่ใช้สิบกิโล คอกใหญ่ใช้สิบกิโลคอกเล็กใช้สี่กิโล ตกประมาณสัปดาห์ละ สิบห้า สิบสี่ สิบห้ากิโลก็ประมาณร้อย ยี่สิบบาท ร้อย ร้อยบ่เกินร้อยยี่สิบนะครับขวัญเขาซื้อรุ่นใหญ่นี่นี่นี่นะครับตัวนี้สีสีลาดหลัง สีลาดหลังเอ้ยเดี๋ยวไปเอาเอามาลาดหลังให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวไปเอา อย่ามาลาดหลังให้เบิ่งก่อนนะครับ พี่เด้หญ้ากองกึมๆอยู่นี่เด้
บ่เห็นแล้วบ่ไปเกี่ยวมันก็บ่มีแล้ว
บ่มีอย่างไหนผมกินจนบ่อยากนั่นน่ะ
เออเขาเกี่ยวไม้มันกินซุมื้อล่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวจะเอาไปลาดนาสิเบิดขวดนี่เลยนะครับแม่ นี่นะครับ กินอิ่มมันกินอิ่มแล้ว มันกินไม่อิ่มมันก็กินตัวหญ้ากองกึมๆอยู่นะฮะ เถ่าลงมาเบิ่งนะครับ นี่นะครับ อะไรผมก็ถ่ายแบบผมบ่เห็นจอบันไดเนาะเนี่ย เป็นม็อกซี่ผัวอ่อนนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนิดนึงอ่านี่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 มันก็คุ้นเบิดเนาะครับงัวอยู่นี่ก็พอรูปได้ใบได้ อ๋อเราไปดูแล้ว โมเมนต์ว่าบ่เคยไปเด้เราไปดูอยู่ ชี้ไปกับเมียน่ะ นี่นะครับ แต่กับแม่เจ๊ใหญ่ตัวกับเมียเราตัวนี่นะครับ นี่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  อาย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 า ต้องใส่สีเย็นหลังนะครับเย็น เดี๋ยวต้องหาแนวหลอกก่อนนะครับเดี๋ยว ตักคำมาหลอกกัน มันต้องมีแนวหลอกจ้ะครับงัวผม โอ้ ไปออกไปออกไปเร็ว เอออย่ามาส้นด่ากัน คุ้มส้นตะกันนะครับงอนน้อยก็ได้ นะขอเอา ตัวซอยกันนะครับ ขอตัวช่วยก่อนนี่นี่คือตัวช่วยนะ คือตัวช่วย อ่ะ ที่ลงหกแล้วครับ ไปเฮ้า อ๋อเอ๊ะ จีโดอัมอ๋อเอ๊ะ โอ้ยมันจิตื่นนี่ยังไงเนี่ยฮะ เนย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  เดี๋ยวขออนุญาต ปฏิบัติภารกิจก่อนนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ผมเอาไว้สำนีก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมมาต่อยเบิ้งนะครับ